ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 525i คันนี้เป็นปี 2005 ครับ เป็นตัวท็อปสุด เกียร์อัตโนมัติ รถบ้านใช้เองวิ่งมาแล้ว 340,000 กว่าโล เบาะปรับได้หลายทิศทางมาก ยาง Primacy 4 ดูจากรูปแล้วเป็นปี 2022 นะครับ พร้อมใช้เดิมๆ มีรอยใต้กันชนเล็กน้อย ซ่อมถึงวิ่งไปไหนก็ได้ เป็นรถเก่าคุณพ่อขายเพราะที่จอดรถเต็มไปหมดแล้ว รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว